ครับตอนนี้เราจะพา มาเที่ยวน้ำตกอ่างผักหนามนะครับ วันนี้ช่วงนี้มันมีน้ำแล้วนะก็เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ เยอะอยู่นะ เห็นว่ามีน้ำก็เดี๋ยวจะพา เข้าไปดูด้านใน ทางเข้าน้ำตกเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นธรรมชาติมากเลย เป็นป่าแบบสองข้างทาง นี่ดูความชุ่มฉ่ำของ พื้นที่นะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าฝนละ เดือนมิถุนา นี่นะครับ อันนี้เป็นเขตป่าแล้วนะเราเข้าเขตป่าแล้วนี่ ก้าวข้ามแล้วนะนี่เข้ามาอยู่ในเขตป่าแล้วนี่ ทางเข้าเป็นทางเดิน น่าจะต้อง เวลามาก็ควรจะมีเพื่อนมานะเพราะว่า ดูเหมือนทางก็เปี่ยวพอประมาณ แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะก็ไม่เปี่ยวนะ ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเราไปดูด้านใน เดินมาสักพักตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนลำธารนะ ครับแล้วก็เป็นคลองเล็กๆนะ นี่มีน้ำไหลเย็นๆ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ลำธารนี่ก็สวยเนี่ย เริ่มเห็นเป็นลำธารน้ำไหลแล้ว อันนี้เป็นน้ำตกอ่างผักหนามนะอยู่ เขตจังหวัดชลบุรี ติดมาทางป่ารอยต่อ5จังหวัด อันนี้เราไปไหนซ้ายขวา น่าจะได้2ทางนะ อันนี้มีผีเสื้อด้วยผีเสื้อ เริ่มได้ยินเสียงน้ำเยอะแล้ว เอาทางนี้มันแยกกันนะ เมื่อกี้ทางนู้นไปซีกนู้น โอเคตรงนี้ก็เป็น สะพาน
ตรงนี้เป็นสะพานที่สองครับที่เราจะ
แล้วก็ นี่มีเหมือนเขากั้นไว้เป็นน้ำตกเล็กๆ
น้ำตกครับ อันนี้ก็จะไหลลงไปข้างล่าง
นี่มาจากทางนี้นะทางนู้นดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะเดี๋ยวเข้าไปดู
สามารถนั่งชิลได้ครับ เดินกันต่อครับ
ทางเดินค่อนข้างมันเหมือนจะทึบๆนะ ทึบๆสมมุติว่าถ้ากรณีอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใครเลยมันก็จะดูว่าเปลี่ยวแต่ว่า ถ้ามีเพื่อนดูมาด้วยอะไรด้วยก็จะโอเค นี่เจอผีเสื้อครับสวย แต่มันไม่ยอมหยุดให้ถ่ายนะ เดี๋ยวนะลองดูดิมันจะหยุดไหม โอ้เยอะมากเลย มาเจออีกหนึ่งสะพาน โอ้ได้ยินเสียงน้ำแบบชัดเจนมาก
ตรงนี้ก็ไต่ระดับขึ้นเขาแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆโอ้ตรงนี้นี่
เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มี unseen น้ำตกนะเป็นต้นไม้ล้มแต่ว่าไม่ตายนะ นี่นะ
อ๋อ
นี่เป็นต้นไม้มันล้มแล้วนะดูโคนนู่น
ตายแต่ว่าก็ยัง
เนี่ย มีงอกขึ้นมาเนี่ย
แบบที่
นี่
ไม้ตายแต่ว่ามัน แหวกขึ้น ตามที่สูงที่เราได้เดิน
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้นะ <laughs> นี่ โอ้ ถึงล้มไปแล้วแต่ว่าก็ยังสู้ต่อ โอเค นี่ครับเริ่ม เห็นน้ำเริ่มเห็นคนมาเล่นน้ำแล้วนะ นู่นนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็น เหมือนกับลานหินนะ ลานหิน ข้างล่างนู้นเป็นเหมือนแอ่งน้ำแล้วก็ มีลานหิน ลาดขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูลานหิน แต่ว่าน้ำมันไหลอ้อมด้านหลังนู้นนะ ไหลขึ้นไปด้านบนนู้นนะ น้ำก็มีพอประมาณนะช่วงนี้เป็นเดือน มิถุนา ก็ น้ำพอเล่นเลยล่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ
นะครับทานชั้นแรกไหลลงไป
อันนี้เป็นชั้นแรกนะจริงๆ เห็นถามเพื่อนสมาชิกบอกว่ามีถึง9ชั้น แต่ว่า เราคง ไม่ขึ้นไปเพราะว่าวันนี้เที่ยวมาหลายที่แล้ว นี่ สวยมากเดี๋ยวลองเดินไปดูทางนู้น จริงๆผมชอบทางนี้มากกว่าทางนี้คนไม่ค่อยขึ้นมานะ ตอนเป็นธรรมชาติมากกว่า เนี่ยสวยมาก โอเคยังแจ่มเลย นั่นแหละย่ำมาเลยย่ำมาเลย นี่ครับ ตรงนี้คนไม่ค่อยขึ้นมานะ โอ้ยแต่ว่า บรรยากาศนี่สุดยอด นี่ โอ้ส่วนตัวมาก วันนี้ที่อะไรวันที่9นะ วันนี้9มิถุนายนนะ9มิถุนา น้ำก็มีแล้วก็ช่วงนี้มันยังเป็นช่วงเริ่มของหน้าฝนอยู่ก็คิดว่าน้ำน่าจะมีไปอีกนานนะครับใครอยากจะมาเที่ยวน้ำตกอ่างผักหนามที่บ่อทองชลบุรีนะ นี่ตรงนี้น้ำใสมาก น้ำใสๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้นะ เป็นลาน แบบสามารถมานั่ง แคมป์เขาเรียกอะไร ปิกนิกแคมปิ้งได้ แต่ว่าข้างบนก็คงไม่ให้ค้างนะ โอเคส่วนด้านล่างนู้นเห็นไกลๆก็ มีคนก็มาเล่นกันอยู่ด้านล่างเนี่ยขึ้นมานิดเดียวเอง โอเค สวยมาก
เราก็ล้มค้างกัน